ทดลองยิงอุณหภูมิเตาไม่ใช้แก๊สนะครับ ความร้อนเท่าไหร่นะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ยิงอุณหภูมิไฟเตาไม่ใช้แก๊สนะครับ จะทดลองยิงดูว่าความร้อนจาก ไฟเตาที่เราจุดนี้นะครับ ร้อนเท่าไหร่กันแน่นะครับผมนี่นะครับก็ผมจะใช้เครื่องมือ เป็นเครื่องยิงอุณหภูมิอินฟราเรดของ Total นะครับผมนี่นะครับ ก็เพิ่งซื้อมาเลยนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะทดลองจุดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะยิงด้วยปืนยิงอุณหภูมิตัวนี้กันเลยนะครับ ก็มาดูวิธีการจุดไฟไปด้วยเลยนะครับ ก็เปิดน้ำมันเข้าไปในตัวเตานะครับ ตัวนี้ท่อลมผมจะเจาะ รูลมไว้ประมาณ 4 เซนนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดน้ำมันเข้าไปในตัวเตานะครับ ให้เปิดแค่ 1 ข้อนิ้วพอนะครับ ประมาณ 2 เซนเท่านั้นนะครับ อย่าไปเปิดเยอะครับ หลังจากเราเปิดน้ำมันได้ระดับ1ข้อนิ้วแล้วนะครับ เราก็ปิดก๊อกก่อนนะครับผม แล้วก็ ใช้กระดาษนะครับ เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟนะครับผม กระดาษอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่ไฟเริ่มลุกในเตาดีๆนะครับ เราก็ทำการเปิดลมนะครับผม หลังจากที่เราเปิดลมแล้วนะครับ เดี๋ยวไฟเขาก็ จะเผาไหม้ได้ดีเองนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเครื่องยิงอุณหภูมิกันเลยดีกว่านะครับ ของ Total นะครับผม524 องศานะครับ524 องศาครับ ความร้อนนะครับผม ร้อนมากครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองยิงทางอื่นก่อนนะครับ นี่นะครับยิงพื้นปกติธรรมดา 34.9 นะครับ นี่นะครับเรายิงไปที่เตา 524 องศานะครับผมร้อนมากๆเลยนะครับ ยิงกี่ครั้งก็ได้ 524 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นปืนยิงอุณหภูมิ วัดความร้อนได้ที่ 500 ถึง 600 องศานะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็มา ทดลองยิงให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าความร้อนอุณหภูมิของเตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้นะครับเกิน 500 องศาจริงๆนะครับให้ความร้อนที่สูงมากเลยนะครับต้มน้ำก็แป๊บเดียวนะครับเดือดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ